มื้อนี้นะครับที่พามาเบิ่ง เพิ่นเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าว49งามใหญ่เลยครับข้าวเพิ่นโอ้ ฮวงใหญ่เลย ข้าวฮวงใหญ่ ป๊าด ข้าวแหมงามแรง ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวนาปีนะครับ แต่ว่า ไทบ้านเพิ่นใส่ข้าวนาปรังแทนนะครับ เพราะดีน้ำมันจะท่วมนะครับ เกี่ยวคันนี้เพิ่นเกี่ยวดีนะครับ ในละแวกนี้นี่ มีคันนี้เกี่ยวดีนะครับ ขนาดข้าวตั้งนี่เพิ่นยังแล่นธรรมดานะครับ เพิ่นบ่แล่นเร็วนะครับ คันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ บางคันนี่แล่นเร็ว บักคักเลยเดะครับนี่ ยิ่งข้าวชันๆนี่ นะครับก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้าวใหญ่ ข้าวนาปีนะครับนี่ ข้าวนี่นะครับ อันนี้เป็นข้าวนาปรังนะครับ ผิดแต่ว่าวัยรุ่นไทบ้านผมนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้ยินข่าวว่ามี คนเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่งั้น เพิ่นก็สิออกมาไล่หนูอยู่นะครับเด้อ นี่เบิ่งแล้วก็คันมีก็สิคงเอาบ่ทันดอกนี่ นะครับ เกี่ยวดี เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง ปกตินะครับ ทุ่งนี้นี่ ถ้าเป็นนาปีนะครับ บางปีก็ น้ำท่วมนะครับ บางปี ก็บ่ได้เกี่ยวก็บ่ได้ข้าวเลย ก็คือแถวหม้องผมย่างนี่ คือน้ำท่วมหมดเลย แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดนาปรังแทนนะครับ อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดนาปรังรอบ 3นะครับนี่ มีหน้าเล่าไล่อยู่ผู้เดียว คันมีหนูคงเอาบ่ทันหรอกครับนี่ นี่นะครับ นาเจ้านี่นี่ เพิ่นเฮ็ดนาปรังรอบ 3 นะครับนี่ นี่ครับ นาปรังรอบ 3 โอ้ บรรยากาศ ฝนก็รินมานี่ นี่แหละครับ การเฮ็ดนาปรังช่วงนี้นี่ก็คือ อันตรายก็คือช่วงนี้มันมีฝนนะครับ เกี่ยวมันก็อาจจะโดนฝนไปนำ แต่โอ้ อันนี้รอบ 3 แล้วนี่ นาปรังนี่ นี่ครับ ท่งนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดนาปรัง นี่ ท้องฟ้า ฝนก็เบิ่งทรงสิรินๆ ลงมา คันมีหนูก็ไล่บ่ทันดอกนี่ ทันบ่แล้วนี่ เหลือสองรอบหนึ่งแหม ฝนก็ริน พอฝนมานี่ ก้อนนี่แหละนี่ คันส่ำนี่บ่เป็นหยังดอกนี่ คันรินส่ำนี่บ่เป็นหยัง แต่คันแฮงกว่านี้นี่ แต่ก็เป็นธรรมดาว่าคันเฮ็ดข้าวนานี่มันเสี่ยงอันนี้ล่ะ มันได้ดีอยู่เด้ ได้ราคาดีอยู่ แต่ว่ามันเสี่ยงมื้อ มันบอกบ่ถืกแหม แกล้งๆ อยู่ดีๆ ก็ครึ้มมาคราวเดียว โอ้ แต่ว่าข้าวพันธุ์นี่ฮวงใหญ่ดี ครับ แล้วรอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้ก็แล้วแล้ว แล้วแล้ว บ่มีหนูนะครับ หนูอาจจะแล่นเข้าฮูแล้ว ครับ เพิ่นแล้วแล้วเด้อบัดนี้ เกี่ยวแล้วแล้วครับ อันนี้ก็จะเอาขึ้นไปเทนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นไปเทเด้อ